ฉันอยากรู้จักความพ่ายแพ้
อะไร เอ็นกระดอ อยากรู้จักความพ่ายแพ้ เทลกูอะไร อยากรู้จักความรักจัง คิมิโตะ
君の虜になってしまえばきっと。
นี่มันอะไรกันครับเนี่ยมันจีบกันเหรอหรือ โอ้ ไม่รู้แล้วอะไรเป็นอะไร เอา ตามน้ำไปฟาร์มก่อน อือหือ ตอนนี้ยังเร็วอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าป่าทำไม จะแอบมาแซบหรือนานไงว่าแล้ว มันประจำอยู่แล้วแหละ เฮ้ย เออร์รอลโดนซะแล้ว สุดอย่าเพิ่งบวกกันเนอะรอข้าก่อนเนอะ ไหนไอตัวที่อยากถูก defeat โผล่มายัง โผล่เอาโดน stun ดิโผล่มายังอ่าตรงเวลา เดี๋ยวไปปามือไม่โดนเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ไอ้ไม่หลบไปทางนั้นเดี๋ยวก็ตาย ใช้มุก ค่อยๆหนีแล้วก็สวน มุกนี้ใช้ได้ตลอด สวย เอ้าเอ็นกระดอก็โดนนี่หว่า โดนไปสอง อะไรยังอยากจะรู้จักความพ่ายแพ้อีกหรือ อือหือ มันไม่เข็ดมันไม่จดไม่จำมันเป็นบอทหรือเปล่า เดี๋ยวจะให้ ได้รับความพ่ายแพ้อย่างจังหนับ เลยทีเดียว เขาไม่รักก็แพ้แล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนคนละประเด็นกันแล้ว ลัมเบอร์ อะไรแรงมากใช่ เดี๋ยว โอเคมันก็ไม่รีบบวกกันนะมันรู้จังหวะกันใช่ไหม ถ้าตั้งหน้าตั้งตาบวกกันอย่างเดียวเราก็ไปช่วยไม่ทันเพื่อนก็ตายหมด ไม่หรอกมันก็มีฝีมือกันเยอะ ตรงนั้นมีอะไรเอากันไหมเรามาใครจะ อือหือ สามสองหนึ่ง เดี๋ยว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 ใจร่มๆกันเฮ้ยหรือจะไม่ล่มดีไอ้แม่ เอา แครี่ สอง สาม สามต่อหนึ่ง ไหนไอตัวที่อยากถูกดีฟีด ศพแรก ไม่รอดหรอก เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโดนดีฟีดแล้ว เอาบูมันก็ตายยากเหลือเกินมานี่ ก็จะให้เทลอยู่แต่ตายยากเหลือเกิน นั่นกูว่าแล้วมันต้องพิมพ์ เขารักมึง บ้างยัง <laughs> เขานี่ใครวะ ข้าเหรอ กูเหรอ บอ บอใช่ไหม บอ ไม้ไอ เอ้ย ไม้เอก โอ้ แม่งภาษา แพ้แล้ว ใช่ มึงแพ้แล้ว มึงแพ้ไปแล้วเมื่อกี้ มึงจะเอาอีกเหรอ ต้องแพ้เกมใหญ่ใช่ไหม มึงแพ้แล้ว ใช่ ถูก เออ หรือจะให้แบบว่า ไม่เหลืออะไรเลย แพ้ซะแบบ นั่น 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 มันจะเอา มันจะเอา รู้อยู่แล้วแหละ ไอ้คีปอย่างเงี้ยก็ต้องแบบว่า ตีแล้วก็ดึงมา ตีแล้วก็ดึงมา ไม่ให้มันลาด ไม่ให้ไปข้างล่างว่ะ ข้างบนก็ เออร์โรก็น่าจะมีประเด็นอยู่ แต่สกัดก็เอาตัวรอดได้ดี หืม เมดทำไม เมดดูกลาง สกัดไปแล้วไม่ต้อง ทันไหมเนี่ย ฟาร์มช้าใช่ไหม วอลคาร์ดมันต้อง มันเก่งตลอดนั่นแหละ ถ้ามันอยู่ในมือข้าน่ะ ถึงแม่งจะโดน buff ขนาดนี้ก็เถอะ เอ้ย โดน nerf ขนาดนี้ก็เถอะ นั่นแน่ อลิส อลิส อือฮะ ไหนอยู่นี่เปล่า อ๋อ แวน แวน บูยังไม่มาเลยกูดักละ มันต้องมาแน่นอน มันต้องมาจากฝั่งนู้น แม่งเอ้ย โคตรไทม์ไลน์ โคตรเป๊ะ มรณะซะ ไอ้ คิมิโตะ โอโมชิมะ อาเมคะ อาอิโตะ มรณะ เดี๋ยวดูนะ มันต้องพิมพ์มา นั่น กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ต้องการความพ่ายแพ้ มึงแพ้มันต้องจะแพ้สักกี่รอบอะ โดนควิกซี่ฆ่าด้วย เมื่อกี้แบบบอกเลยนะ จังหวะเปลืองม้ามาก น่าจะแบบปล่อย แต่ไม่เป็นไร ม้ามันคูลดาวน์ไวกว่าเดิม ให้อภัยกันได้ แต่จังหวะเมื่อกี้ถ้าเป็นแต่ก่อนไม่น่าให้อภัย เสียม้าฟรี มันได้อยู่แล้วอะ มรณะสิเฮ้ย ดาบกูช้าแต่แรงนะเฮ้ย ช้าขึ้นแต่แรง กูแพ้เขา ใคร กูเหรอ หรือคิกซี่ หรือใคร หมายถึงใคร กูคุยกับใคร อื้อหือ อีแวน อีกนิดนึง เดี๋ยว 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 ลง อื้อหือ landing ถูก landing ดี ถอยก่อน ถอยก่อน จังหวะอย่างนี้เดี๋ยวตายหมู่ แม่งรู้งานกันซะด้วย ทีมนี้ ตีนี้ อะไรวะเมื่อกี้กูแพ้เขา แล้วจะแพ้กูด้วย <laughs> เฮียลัมเบอร์มึงได้วะ ไอ้สัสดักลอบสังหารหรอกมึงไม่ได้แดกไม่ได้แดกเจอมาเยอะเจอมาเยอะ ลอบสังหารแค่ตัวเดียวไม่รอดหรอก เคย ทั้งตี้อ่ะ ดักลอบสังหารห้าตัวมึงบ้าเปล่าไอ้พุ่มอย่างนั้นนั่นแหละ นี่ตัวเดียวไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเจอมาเยอะ พอละคืออะไรมึงจะเอาจริงเลยใช่ไหม แหม คิมิโตะโอโนชิมะมาชิมะอาอิโตะ คืออะไรอ่ะ เอามาเอามานี่เออร์โร เออร์โร อย่าประมาทนั่นแน่รู้อยู่แล้วจังหวะพวกเองอ่ะเหมือนกูแหละ ถอยแล้วสวน แต่ว่า damage ค่าน่าจะแรงกว่า ถอยแล้วสวนก็จะมีไม่กี่ตัวหรอก ที่ทำแล้วมันได้ผลจังนับ ในป่าในป่าไม่น่ามี อย่าเพิ่งนะจ๊ะเอาเลสก่อนข้างบนคืออะไร เออโร่กับสกัดสกัดจะตายห่าแล้ว มันตีใช้ไปแล้วเรียบร้อย อืม ไปข้างล่าง มีไหมดักไหมไม่ดักนะ เดี๋ยวคิมิโตะอิโมชิมะมาชิมะอาอิโตะเอ็นกระดอชื่อนี้คิมิโตะ ไม่อยู่นะอ่าอ่าฮะ เดี๋ยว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 มันต้องมาเคลียร์มันต้องมาเคลียร์ เคลียร์ไหมไม่เอ้ามาว่ะคุณนึกมาไม่มา ปามือโดนแล้วมันหนีเลยยังไงวะเนี่ยหนีทำไม อยากโดนดีฟีดไม่ใช่เหรอ แม่งเอ้ย ขวาเอ็นกระดอซ้ายออโร่จะเอามังกรเอ้ยเอาไอ้ดาร์คสเลเยอร์ไม่ดี เดี๋ยว cooldown อยู่ cooldown skill สองอยู่ใจเย็นๆการสังหารหมู่ต้องมี skill ครบ แต่ไม่เป็นไรข้างบนลัมเบอร์มัน roam ดี roam ดี มาแล้วนั่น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  นั่น จะไปไหนออโร่ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ เจอมาเยอะบอกเลยเจอมาเยอะ พริบตาก็ตายแล้ว ฉันเชื่อใจเธอนะออโร่เอ้ยอะไรวะลัมเบอร์ อ้าว carry กูมรณะซะแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนถอยได้ไหมเอ้ยโดน แม่งหนี คือแบบจับโดนมันหนีเลยมันไม่ได้ไม่ได้ต่อรองไม่อะไรเลยนะอี เอ็นกาดอเอ็นเอลาดอเนี่ย อืม มันคงจะเข็ดนั่นแหละ เอาจริงของมันคือหนีเหรอ โดนจับได้แล้วหนีเหรอ ยังไงเรา ออโร่ เดี๋ยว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 ลัมเบอร์อย่าแหลมลัมเบอร์มึงแทงก็จริงแต่อย่าแหลมขนาดนั้น มึงไม่กล้ากลับไปฟาร์มเลยเนี่ย กลัวพวกมึงจะบวกกันเนี่ย ถอยนะ กูฟาร์มนะ อย่าเพิ่งบวกนะ หรือจะบวกไม่ฟาร์มต่อเดี๋ยวบน บนมันบวกกันแล้วเฮ้ย จะแยกไหมไม่แยกโดนลุมนะ เอาเชโดดีดู เนี่ย เปิดป่าดีมากลัมเบอร์ โซนดีมาก เล่นง่ายขึ้นเยอะ อุ๊ย โดนแล้วมังกร ต้องการความช่วยเหลือด่วน อึดขึ้นก็จริง แต่ยังไงก็ต้องขอ damage สนับสนุน โอ้ โอ้ ไม่ได้ช่วยแต่ วิ่งป้วนเปี้ยนให้ กูยังกูยังไม่ตายเลยวะเนี่ย ก็ลัมเบอร์มันดีอะ โรมดูแลดี วอลคาร์ก็อยู่ได้สบาย เดี๋ยว เดี๋ยว เทลอันนาสโดนลุม ยังไงคะ ยังไง อื้อหือ ต้องหลบได้ดิเมื่อกี้ ต้องหลบ ซี ซี อลิสได้สิเมื่อกี้อะ เอาดาบแดงมาแล้ว มึงเต็มตัวมรณะ มรณะซะพวกมึง ไอ้เฟน เดี๋ยวโคตรแข็งมีแข็ง แม่งเอ้ย อมตะ อมตะมันสั้นเกินไป เนี่ยแหละจุดอ่อน อันใหญ่หลวงของวอลคาร์ด อมตะมันสั้นเกินไป ชินกับห้าวิเว้ย ไม่ใช่ อื้อหือ
Clear minions. Keep an eye on the enemy Sage Golem.
ตายตัวแรก อะไร
Pursue the enemy.
บินผิด Shadow พวกเดียวกันเองก็ยังฮา บินผิดชีวิตเปลี่ยน รอยันลูกบวชเดี๋ยวดูทรงแล้ว หืม <laughs> เตรียมตัวตายกันเลยเหรอ <laughs> อุตส่าห์ทำใจตายไปแล้ว แม่งไม่ตาย บินผิด อีเฟน เดี๋ยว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  สามว่ะเฮ้ย เฮ้ย มันบินถูกว่ะ คราวนี้ คราวนี้ไม่ตาย เจอ ท่าสวน แค่นั้นแหละ นี่แหละคือความไว ก่อนอมตะสูงกว่านี้น่าจะได้อลิสด้วย double triple kill แต่อมตะมันสั้นไปหน่อย เอาเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่วะ แวนเหรอ เดี๋ยวระวังระวัง อุปกรณ์เสริมความเป็นอมตะยังไม่มา มาไหมล่ะแวน มาแล้วด้วย อือหือ เคียวกูมาแล้ว นาทีนี้ควรออกตัดเลือด มันมีเกราะกันไหมวะ ไม่มีเลย มันออก damage กันหมดไม่มีเกราะ อือฮึ ตัดเลือดอะไรดีแล้ว <coughs> ไปตัดออโร่ เผื่อมันสับถูก ห้าตัว ในจังหวะที่มันสามารถพลิกเกมได้ เมื่อกี้ไอ้สกัดสักเสือกไม่ออกตัดเลือด แล้วมันจะไปชนะได้ไง เดี๋ยวอลิส อื้อหือ มือ เอื้อ ไม่ถึง โอ้ย เกียร์อันติมากอลิส เอ๊ะ มันเงียบๆไปนะ ไอ้คิมิโตะน่ะ แวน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 สโลเรียบร้อย มรณะ เดี๋ยวมันบินมาแล้ว มันบินมาแล้ว หนึ่ง สอง มรณะไหมเนี่ย อื้อหือ อมตะน้อยด้วย ดูมหลอด เออ ดีมาก ดีมาก ลัมเบอร์ จังหวะสุดท้ายมัน ซีซีช่วยได้ บวกเคียวด้วย ไม่ได้เคียวก็ตายไปแล้วนะเมื่อกี้ นี่แหละคือชัยชนะที่เรียกว่าเสี้ยววินาที เอากันเด้อ ดูทรงแล้วแบบเราคงเข้าไปจบเกมไม่ได้แน่เลย ต้องพึ่งลัมเบอร์
Your team has destroyed a tower.
ดูแลดีดุจญาติมิตร skin สวยด้วย ไม่ค่อยมีคนเล่นลัมเบิลกัน อย่าแหลมนะพวกมึง แหลมกูเข้านะ บอกว่าอย่าแหลมไง <laughs> แม่งหนี เห็นมันติด effect delay เนี่ย skill สองก็พุ่งได้เลยดิ แม่งเอ้ย มันพุ่งไม่ได้ แนะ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 เดี๋ยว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 อิคิมิอิคิโมโตะ อิโนคิมะอานานะอาชิโตะ มันพุ่งเลยไม่ได้ มันต้องแบบ โดนมือแล้วมันต้องติด สักแบบประมาณวิสองวิอะ ถึงจะพุ่งไปได้ <coughs> เดี๋ยวลัมเบอร์กูโดนซะแล้ว อี อี ออกตัดเลือดมาเพื่อสังหารนี่แหละ ฟัน สับไม่โดนนะสิมึง สับไม่โดนใช่ไหม สับโดนทุกดอก สับโดนทุกดอก อลิสไปไหน <coughs> แม่ยิ้ม คราวนี้มันจะได้บูไม่ได้นะ เหลือป้อมเดียวนี่หว่า เหลือป้อมสุดท้ายไม่ยอมออกสักที เจ็ดปีแล้ว เจ็ดปีเดี๋ยวคนละเรื่องคนละเรื่อง เดี๋ยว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 กูบิน อืม มันรู้ กูเริ่มแหลกใช่ไหมเนี่ย เล่นไปเล่นมาเริ่มแหลกชิบหายแล้ว มา แหลกว่ะ ต้องรีบจบว่ะ อ้าว แข็งเหรอ ได้เลย ชอบ ตัวเข้าไม่ต้องเข้า ดาบก็ไปถึงพอสตันออกมา ไม่รอด แหม มันอุตส่าห์วาร์ปหลบมือ แต่พอดีมันวาร์ปเป็นเส้นตรง นั่นนั่นนั่น ป่ากูดีแต่แพร่ม เออ จริง เฮ้ยเฮ้ยจะตายเนี่ย ไม่ได้เคียวนี่เสร็จอลิสนะเนี่ยเมื่อกี้ เคียวช่วยชีวิต อ้าวจบเกม โดน defeat แล้วนะสรุป เอ็น ไอ เอลาดอร์ ชัดเจนนะจ๊ะ อ้าว โอเค ได้ เอ็ม วี พี เฉย นึกว่าลัมลัมเบอร์ได้ เอ็ม วี พี มันโลมโอเคอ่ะ อ้าว ไม่ติดอันดับ นึกว่าติดอันดับ ลัมเบอร์ โอเคจ้า บ๊ายบาย คลิปนี้ก็จบแล้ว เอ็นกาดอร์โดน defeat